เราก็ต้องหาวิธีในกอนฝึกจนจิตใจของเรานด้จะเข้ากุญสมาธินด้ได้เอาไยช่วยหายให้ดังแล้วก็ยังไม่เข้าสมาธิเราต้องทำด้ว่องนำหลักครูบาอาจารย์เขาบอกให้ยำไว้เริ่งพูดโตก็เริ่พูดโงไว้ อย่ามองการความรู้จุดตรงนี้ไว้เราคิดถึงพระพุทธเจ้าเราม่คิดถึงพระพุทธเจ้ามงคนเดียวอย่าไว้ในกะทิของเรายูยตระมา้อย่าไปยู่ทิศอื่นะอยู่พระพุทธเจ้าองค์เดียวถ้าอยู่เราก็ถามเขาเขาถามองค์เดียวเ้าจะต้องใส่ยจเรื่องนี้อย่างนั้นเลย พยายามหนึ่งก็สูตรงอนไมาที่มีความยาวก็ไม่ตงกันแต่น้องธรรมะก็สูารใจลึกๆสูดรลงให้ใจเล็กท่อได่ลงไม่ตายไปเึงไหนสติเราก็ถึงนั้นลมออกเราไม่ต้องตามนะ เราเป็นตตไม่ดีนะลไหนเราตั้งทต้องเรายกลางว้ต้องแม้ไว้ดีกันทีเราอยู่กลางลมไปมันก็ไม่หนอันนี้เราจิด้สบายเมื่อวิจัยใหม่็ม้นมาใช้กลุ เรื่อกใา้ไฟเลือกอาจจยน้ำน้ำเย็นเต้องการตีนกบเลือกอะอรประมาณจะแก้วงกันแล้วก็ดูว่าความเย็นของน้ำรงที่ไหนสติเราต้อตามกนะไพยายามเล่นว่ยต้องความเย็นย็น

아이 방으로 들어이렇게로가

เป็นตัวติดกันน้ำอ่ะเขาไปกนตามคุนไปยังไงเราก็ต้องดูตามไปตามไปเรื่อยไปจนความจำของเรานความดืนของเราแค่ชัเดียถ้ามีความชัดเจียวกับความยืนน้ำึกไหนก็มิเราเองนเพราะคำพากษ์สมาธินั้นจ็มัต้องลง ันต้องลงเหมือนน้ำเย็นนี่แหละลงไปเรื่อยๆๆไปดดไลงไปเรื่อยๆๆไปตัวน้ำน้ำมันลงตรงไหนสติเราไม่มมไดตรงนั้นหมดแเราพยายามจำไว้ตรงนั้นเกินมากเกินน้อยเราพยายามเรื่อยๆ,ๆไปเราเรื่อยไปเรื่อยๆไปถ้าเกิดความเย็นเกินไปแล้วไม,มไม่เย็นเลยไม่เย็นเลย Bây giờ mày phải kiểm lâm mày kìa cái này, cái mặt của tôi. Ayyyen thôi mày phải kiểm mày kìa. mà nằm trong mày kìa. Mày kiếm Tây mày kìa. Mày kìa. Tây nằm trong mày kìa. Mày kìa. Tây nằm trong mày kìa. mày kìa. Không nằm เรื่องคว้มเียอยู่ในของลนรู้เรีนเนกะถุ่มใยอมตามทบซ้ไม่รรู้การรู้จป็ทุนน่เราจะเรียนอย่างอเรื่องตารรู้ารรู้การู้เนทุน่งมันเหมือนกัรวมคนรวมน ก็นต,ตงนอกมันจะเดือดร้อนก็ยังตรงนอกแต่งเป็นปัญหายเยะอ,อะแต่มันต้องละวัคอรเพราะมันหนึ่งนอกหนามันตกไม่ถนัที่เห็นไม่ดีตรอไป้านอก แค่ทำแค่ผมทุกคที่ตรงนี้เราามที่ผมเนาที้ที่สุดไปเราจะวามันอ่างไรเราจะรอทีทรออะไรนะมันมัะไปนะมันกินข้างในัจะมีทวาทุการกิท้างนมัก็จมีความทุกข์กนออกนอจะมีความทุกข์ก็เหมือนกการขาดั คนลืมตาต้อมองเห็นคนหลายคนหน้าตาจะคนหน้าตาจะนังจังจะมาคิดเหมืนคนหลับตาหลับตาไล้เห็นอะไรหลับตาก็ช่องไปดไม่เจอเลยอกา,าที่หลับแล้วเห็นอะไรอะไรพุโทโธก็ เลยความเย็นความเย็นของน้ำเป็นอย่างไรซึ่ที่เาเห็นแล้วตาไปแล้วก็ตามไปเรื่อยๆไปอันนี้การวิธีอบรมอบรมตนเองว่าเราเป็นกรรมาธีเรารู้แล้วว่าเย็นเรากำลังหยุดยนะอยู่แล้วกำลังอยู่ทำไม ความไจำงานอยู่ทำไมตัน้้างวนมก็แลแต่ถ้าดแล้วก็อยู่ตรงไหนการพิธีค็องคองพิีก็เราเจริญยังไงการอะตึกวางพิธีก็เราวางในตรงไหนวางตรงที่วามรู้สึกเยียนนั่นแหละแต่ีเราิีนัางอะไรเราเราก็ปรมาเรื่องะเระท่เรือกไ ไม่ต้องไปเลือกกันเลยเ่ไปเลื่มไปเริ่มไปเรื่อยๆนเราเริ่มไปเรื่อยๆไปความเย็นชัดเกนขึ้นเรื่อยความเย็นก็ชัดขึ้นชัดรนั้จิตเราก็จอยู่ตรงนั้นความรู้สึกก็เรียอะขึ้มาที่ไหน มาที่ในมันจะเป็ไปน้มาที่ในเือนคนหลับตามาที่นอกเปนคนลืมตาคนลืมตาจะเห็นอะไรอน้ถามคนลืมตาเห็นแล้วมีความตื่ตาตื่ไหมมันนังกันั้นนั่งตก แม่จำราเขบอกพุทธเจ้าบอกให้โอนี้โกน้องเข้ามาแล้วน้องเข้ามาที่ฐานที่ตั้งามาวางคองนี้วางของคนนั้น่เรื่อยๆไปเรื่อยๆเๆ่ๆปเรอๆไเปเร่อยไ่ปเรายไๆปเรื่อยๆไือคไป่อยมา่อยไป่อยไอยเอยปอะไรยเยรอ่อย่อไรอหอยๆอย่ ก็ที่เราทุกเราพลูกกินจอกนี่ก็นอกไงทีดอกนอกรนตามมองเห็นงานโยงเมื้องหราที่เร้าคภัไม่มีความทุกข์อันนี้็นแล้วท่านมันมีความทุกข์ไหมไม่มีมันทุกทุกอะไรก็มองเห็นอยู่ตรงนั้นมองดีก็ของไม่ดีแต่มองดีเราก็มีความทุกข์ของไม่ดีเราก็ทุก นี่คือตามมองเห็นแคเพียงเ่านั้นดันั้นเราตามเรามองเห็นไม่ถึงที่ดียวมองเพียงเท่านั้นดังนั้นเราหลับตานะถ้ายังมองเห็นทีเดียวก็วางผู้รู้ผู้รู้เย็นๆอยู่แล้วนี่ยเอาเหมือนตามมองเห็นเลยพยายามเรื่อยๆตรงนั้นไว้เพื่อเงียบสงบลงจนต้องไปที่ระนาบภาวนาแล้วทีต้องมา ไม่ต้องเอามาใช้เราภาวนาเราก็ต้องสร้างใจภาวนากำหนดเกียบเรื่องของใจกำหนดใจกำหนดเกี่ยวอาณาการภานาเร่องเ่องไี่จากทาต้เ <th> รือกอุโบสมัอุบสถอนสงายถอัน้งานเกี่ยวับวันนี่ ไพราะเรื่อเลยนะฉะนั้นครูบาอาจารย์ท่านหลายที่ที่ความท่านเป็นประฐาที่เราชมไม่วันคิดข,ข้านข้อถูกถูกมากมาที่แล้วถึงเีลาตีท่าเป็นประฐ่าตามฐานะที่ผู้ปฏิบัติทำนั้นนั้นที่เป็น เริ่มมาจากผมบุคคลที่มีสมาธิแล้วถึงเอาเอาสิลป์หรือเขาเรียกอธทิธาผมตั้งมาให้ทุกคนชมทุกคนกรบจราพการกราพนั้นไม่จากม่จากบอกทุกอาจารย์นั้นได้พองานายูแล้ว ในปฏิบัติอิมพีตะปัน,ปน,น,นชอบไปแล้วตายเสร็แล้วคือเป็นอาตีธาเป็นพระธาตุให้เราเคารพบูชาก็ต้องรู้ว่าพระธาตุเขาเกิดเกิดอันมาเกิดกับกพระอะไรเพราะมาจากเขาที่มีจักรพรรดินั่นเองแตบบ่พระจักรพรรดิเบลกเซน คือเราก็เป็นเอกปรเทศนะเราพยายามเลือกไว้คนนั้นให้ดีเลือกไปเ,เรื่อยๆดูพวุของเราดูเด็นเดนะถ้าไม่เห็นก็ค่ไปเตอนที่บา้านันตรีน,นั้นกน็ยานนงเด่เเนกินน้ำเยอะๆเยอะๆแล้วเอรอนจะต้องไปไหนเราก็เลือกแ้น เดินกันนึกนั่งกันนึกนึกจนไปกับโซมาทานจนควาารู้สึกเจริญจิตไม่ต้องภาวนาไม่ต้องภาวนากพนึกตาไม่ต้องภาวนาเลอดไม่เคยเึกนกได้ตลอดไวลไม่เป็นไรมานตัวเรียนมเน้นเรื ừ, ่องสมาธิอย่างเดียว พราะอยอ่นก็ยกุบายการต้องมีจิปัญญาทั้งหมดจงแหกแกะพวกเทังเยอะมาทำอย่างนกกันีสมาธิก็มีสมาธิต้องมีสมาธิเอย่างทุ่งโอย่างพุ่ปลายโนนมาทีที่เราเรียนานหาจะไม่ใช่สมาธิก็ได่านทุก ั้วันนี้ก็ไม่พูเยอพอลงมาเราก็เดินทางไป้องไปพอโทษทํงานให้กำลังใจแั่โยมรยน่แล้วก็เราก็ต้องเดินทาไปปงไป,ป,งปงกไ่อชุดแล้วฉะนั้นว,วิธีการภาวนาทั้งที่ทระบบกเขางมาก็บอกแล้วเราทำที่บ้านก็ได้ทำที่ไหนก็ได้แต่ต้องกติตอกรน ดงการไห้จับคนบคบคนั้นลยพยายามจะดึง้จะให้มก้อดีตามทุกเราจะนั่งแจ้งมันไม่จบมันไม่จบนายกนะครับยันจบความทุกขค์ความกุใหไ่ก็ต้องอมองขอาาต้องไปทาจิตนา,า,ามานี้้งใจมาที่ความทุกข์จะงไ ทำไมสมาทิ่ความพุม่งเรืก็จะหายไปแม้จะทำพูดหลายๆพูดก็จะหายไปจะพูดได,ด,ด้เครทังหนที่เัวเดียวจะมีพวกเพื่อนอื่นเรื่องตกีอยวกับกากของเราเองที่ทำะไรั้นวันนี้ต่อกางพิจารณา ไมสามารถทน่จะคอต้องควรโมากลก็จำไม่ได้ <Sorry. S 1> อาจจะเลอะเทอะเลยดัๆๆนั้นเอาไหนที่จำได้เอาตอาขาขรงนั้นนาแสดขวิธีเกิวิธีการไหนก็แล้วต่ทำใจจะบอกได้จะเอาวิธีนั้นแะต่ปรบปุงติดใจจะบบางทีอ่า เพื board, board, ient, on board, on board. ่อมให้ใจมันเพื่อไม่ให้สิดของเราออกไปนอกก็มีสมาธิเดี่ยวแดะอื่นพก็คงยาตเมื่เราเรี่มสาธิตแล้วก็มันก็ยังออกอ่ามันก็ยังโอน่าจะมีรุ่งตรนเดียวฉันบอกตรงที่ต่อนเป็นเป็นตรงที่ต่อนอกวุ่นวายอ่ มอกตรงที่ตรงนอกไปทาไทยที่น้นติดกันแกงเป็นมามาเก็ตติดก็คือสมาธีนั่แหละโดยตระมาที่เดรยมาโปรยมาเกติดถ้ามีสระมาที่อเรื่องต่างๆโปรยมาหรือการจะได้ข้อทางเศตกิเขาออกรมาที่เขตัวเดียวนันเองโรคเขาโรคเขาจะตกตอนที่มมสมาธินั่นแหละเราเรามีสมาที่มันจะหมดแล้ว Makanya dia diangkat sini. Enggak tahu kok kayak gitu.